ไทยสร้างประวัติศาสตร์ด้านการทหารอีกครั้ง ด้วยการปลุกชีพระเบิดมหาประลัยที่หลับมาหลายสิบปี ระเบิด MK84 น้ำหนัก 2,000 ปอนด์ถูกงัดออกมาใช้งานจริงเป็นครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียน ในรอบกว่า 40 ปีหลังจากช่วงยุคสงครามเวียดนาม K84 หรือ Mark 84 General Purpose Bomb คือระเบิดขนาดใหญ่สุดในตระกูล Mark 80 ของสหรัฐอเมริกา น้ำหนักรวมกว่า 900 กิโลกรัม บรรจุวัตถุระเบิดชนิด TNT ที่สามารถสร้างแรงระเบิดได้รุนแรงพลังทำลายล้างสูง ผลกระทบจากการระเบิดมีรัศมีสังหารถึง 80 เมตร และคลื่นกระแทกสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ให้ราบเป็นหน้ากลอง ชุดนำวิถี อาจเป็นชุดคิดแบบ KGGB หรืออาจเป็นระบบเลเซอร์ แต่ผลลัพธ์คือ ปล่อยอย่างแม่นยำที่สุดราวกับวางด้วยมือ ในปฏิบัติการเมื่อคืนวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา นักบินรบของกองทัพอากาศไทยได้รับภารกิจระดับชี้เป็นชี้ตาย เป็นภารกิจที่ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำระดับมืออาชีพ และความเยือกเย็นแบบนักรบตัวจริง เพราะพวกเขารู้ว่าเมื่อชาติถูกรุกรานต้องไม่ลังเลที่จะปกป้อง